นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่ง ซึ่งอะไรเดียว ซึ่ง ชาติก่อนเราเคยพบกัน <laughs> แล้วชาตินี้เราก็มาพบกันอีกในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก่อนอื่นก็ เราจะมี พิธีการเปิด เป็นการอยู่ค่าย จริยธรรม ของโรงเรียน โพสพผลเจริญ ในวันนี้ สำหรับ ประถมปีที่สี่ถึงปีที่หกในประถมหกยกมือหน่อยที่ หนึ่งสองสามหก อ่า อ่าปห้าปสี่ อ๋อปสี่เยอะเอามือลงครับขอบคุณครับ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็จะ อยู่ร่วมกันตลอดทั้งวัน มีอะไรก็คุยกัน มีอะไรก็แบ่งกัน มีอะไรก็สอบถามกัน สงสัยอะไรก็ถามกันได้ไม่มีปัญหาเพื่อที่จะ ส่งเสริมปัญญาให้กับลูกๆทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ พอแล้วก็เปิดพร้อมพร้อมแล้วเนาะ ขอ รายการ รายการ สำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีพิธีการเปิด โดย ท่านผู้ มี คุณความรู้มีคุณวุฒิ มีอายุ มีเงิน มียศอ๋อมีมีหลายอย่าง ล้วนแล้วแต่มีทางนั้น เพราะว่าเป็นโรงเรียนโพสพผลเจริญเจริญก็คือมีนั่นเองนะครับ อ้าว เราก็จะมีพิธีการเปิด ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ก็ เป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขณะที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเราประนมมือไหม พนมมือไหม พนมมือนะครับ ตาจับอยู่ที่ผอ.กำลังจุดเทียนอยู่นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น แล้วก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เสร็จแล้ว ก็จะมีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะเคยทำเคยแสดงตนพุทธมามกะยัง เคยยัง เอเตมยังพันเตเคยยัง ยังไม่เคยวันนี้ก็จะต้องทำ โดยปกติ นักเรียนทุกคนก็จะกล่าวตนเป็นพุทธมามกะ เพราะในสมัยก่อนนู้น สองพันหกร้อย กว่าปี โอ้โหไม่รู้เราอยู่ไหนเนาะ สองพันหกร้อย กว่าปี มีบุคคลที่พระพุทธเจ้าพอพระพุทธเจ้าได้เทศนาสอนธรรมแล้วก็ได้ ทราบซึ้งได้บรรลุธรรมแล้วก็กล่าวตนเป็นพุทธมามกะ
ว่าขอพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าว่าเป็นพุทธมามกะ ถึงพุทธเจ้า ถึงพระถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์เป็นสรณะอย่างนี้ตลอดไป ตั้งแต่ สองพันหกร้อย ปีมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็จะดำเนินการเหมือนที่แล้วมานะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมา หลังจากพิธีเปิดแล้วก็จะแบ่งกลุ่มนะครับ จะแบ่งกลุ่ม ออกเป็นสามกลุ่ม ทั้งป หก ป ห้า ป สี่ ก็จะอยู่ร่วมกัน นะจะไม่แยกเป็นเป็นกลุ่มนะครับและจะไม่แยกเป็นชั้นรวมกันเป็นกลุ่ม รวมกันเป็นกลุ่มก็จะไม่ไม่แบ่งเป็นชั้น นะครับ หลังจากแบ่งเป็นกลุ่มแล้วเราก็จะมาเริ่มที่จะมา เข้าสู่วาระ ของการ ซึมซับซาบ ค่อยๆซึมไปทีน้อยเนาะ เหมือนกับน้ำเหมือนเหมือนกับน้ำในทราย พอน้ำเข้าไปในกองทรายปุ๊บน้ำมันก็จะไหลเข้าไป น้ำก็จะหมดทั้งไป เช่นเดียวกัน เราจะพูดคุยพูดคุยพูดคุยคุยพูดพูดคุย ค่อยๆซึมซับความรู้ในธรรมะไปทีละน้อยและก็ทีละน้อยและก็ทีละน้อย จนกว่า ธรรมะจะหมดพุง ของวิทยากรที่มีอยู่ แล้วก็ให้ซึมซับเข้าไปในพุงของนักเรียน เพราะฉะนั้น พุงของนักเรียน นักเรียนมีพุงไหมนะ มีหรือไม่มี มีลูกดุมไหม ลูกดุมที่หน้าหน้าหน้าเสื้อ ต้องมีนะถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวความรู้มันค่อยๆใส่เข้าไปใส่เข้าไปเท่าใดเดี๋ยวพุงแตก สมัยก่อน มีคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นอาจารย์ เขาจะต้องเอาเหล็ก เอาเหล็กมาพุงพุงเอาไว้ เพื่อไม่ให้ความรู้มันระเบิด มิฉะนั้นแล้ว ลูกศิษย์ ก็จะไม่เคารพนับถือ นะครับเอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะดำเนินการเข้าพิธีแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอทางโรงเรียนวัดโพสพผลเจริญนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทร์บรมราชินีนาถนะครับที่อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาเป็นวิทยากร ในการสอนนักเรียนในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนก็ตั้งใจเรียนให้เต็มที่นะลูกนะ ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะลูกนะ ใช่ไหมครับพศแปลว่าพุทธศักราช แปลว่าพุทธศักราชของเราเนี่ย นับหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี นะครับแปลว่าพระพุทธเจ้านั้นปรินิพพานมา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วนะครับคำสอนของท่านหลักการของท่านก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ นะครับก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตั้งใจเรียนนะครับนำความรู้ไปใช้อย่างเต็มที่ นะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวก็ขอเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
ครับครับครับเรียนเชิญครับ
เอาครับนักเรียนพนมมือบูชาพระรัตนตรัยครับ
พนมมือครับ ทุกคนพนมมือครับ อ่า จิตใจพุ่งไปอยู่ที่โต๊ะหมู่บูชา เป็น ใจเดียวกันรวมเป็นใจเดียวกัน บูชาพระรัตนตรัยนะครับ มา มีไหมอ๋อ
มีวางอยู่ตรงไหนครับ
ครับไม่เป็นไรครับ อ๋อ โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่าในเทียนถนน
พนมมือครับ
พนมมือครับ เอามือลงครับ
น้ำมันครับ
เรียน นางสาวสุจินันท์ พัวนะคุณมีผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดโพสพผลเจริญ คณะครูอาจารย์ ตลอดทั้ง คณะกรรมการ นายกประเรียนธรรมสมาคม ประธานมูลนิธิประเรียนธรรมสมาคมและคณะผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ กระผม นายจำนงน่วมอิ่ม กรรมการประเรียนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยฝ่ายศาสนกิจ และก็ ขออนุญาตรายงานในการดำเนินโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนในสถานศึกษา ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ โดยมีโครงการพอสังเขปดังนี้ เนื่องด้วยสภาพสังคมไทยในปัจจุบัน มีความเจริญก้าวหน้าในด้านการพัฒนาด้านเทคโนโลยีก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมหลายด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ประชาชนได้รับความสะดวก สบาย ทางวัตถุมากขึ้น โดยขณะเดียวกัน ความเสื่อมโทรมทางจิตใจ ก็ทวีขึ้นเป็นที่น่าวิตกดังจะเห็นได้จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างสลับซับซ้อน เขาปรากฏว่าอย่างสลับซับซ้อน เช่นการไม่เคารพศีลธรรม หรือการขาดระเบียบวินัย ไม่เคารพ ผู้มีพระคุณบิดามารดาครูอาจารย์เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ เรียนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทรราชชนนี จึงได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษาให้แก่นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยได้กำหนดระยะเวลาหนึ่งวันคือวันพฤหัสที่หกกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังเยาวชนให้เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในศาสนา สอง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม หรือจริยธรรมในศาสนา ให้งอกงามในจิตใจของเยาวชน สาม เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้และสามารถนำความรู้ ใน หลักธรรมของศาสนาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สี่ เพื่อฝึกฝนอบรมเยาวชน ให้ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นพลเมืองที่ดีของชาติและเป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนา ห้า เพื่อให้เยาวชนได้รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองสังคมและสาธารณสมบัติ หก เพื่อจรรโลงไว้ซึ่งสถาบันหลักคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการและให้โอวาทกับนักเรียนต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนนายกเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ท่านประพันธ์ว่องไว ประธานมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย พันเอกบุญชูศรีเคลือบ คณะวิทยากรเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย คณะครูและนักเรียนที่เข้ารับการอบรม ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม แก่นักเรียนโรงเรียนวัดโพสพผลเจริญในครั้งนี้ ตามที่คณะกรรมการจัดงานได้รายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน นับเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทั้งหมดนี้กำลังจะก้าวไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศซึ่งจำเป็นจะต้องมีความรู้คู่คุณธรรมเป็นหลักสำคัญ โดยการฝึกฝนและพัฒนาจิตใจ ในการฝึกฝนและพัฒนาจิตใจนั้น มีวิธีและรูปแบบอยู่หลายประการด้วยกัน แต่การอบรมคุณธรรมจริยธรรมแบบชาวพุทธ ที่จะทำให้นักเรียนได้มีโอกาสในการฝึกการทำงาน การรักษาศีล และการฝึกสมาธิเบื้องต้นการอบรมในครั้งนี้นับเป็นกิจกรรมที่หล่อหลอมคุณธรรมพื้นฐาน ซึ่งสามารถให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับการพัฒนาคุณภาพทางกายและใจได้เป็นอย่างดี ดิฉันมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนที่เข้ารับการอบรมในวันนี้จะสามารถนำหลักธรรมต่างๆที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันทั้งแก่ตนเองและบุคคลรอบข้าง จะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป เพราะจากนักเรียนในระดับประถมก็จะเติบโตเป็นนิสิตนักศึกษาและเมื่อจบการศึกษาไปนะคะก็จะเป็นบัณฑิตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้คู่คุณธรรมมีจริยธรรมนำสังคมไปสู่ในทิศทางที่ดีต่อไป ดิฉันขอขอบพระคุณกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี องค์ เทศบาลเมืองคูคต คณะกรรมการจัดงานที่ได้ให้การสนับสนุนโครงการ ขอขอบคุณคณะวิทยากรจากเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ที่ได้มอบความรู้ในการอบรมในวันนี้ ขอขอบคุณคณะครูโรงเรียนวัดโพสพผลเจริญ ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเตรียมและเพื่อการจัดกิจกรรมในวันนี้ ขอให้โครงการอบรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ของนักเรียนโรงเรียนวัดโพสพผลเจริญ ณ บัดนี้
ครับลำดับต่อไปนะครับรบกวนคณะครูนะครับและก็ท่านวิทยากรนะครับร่วมกันถ่ายรูปที่หน้าเวทีครับกราบเรียนเชิญครับ
ฮัลโหลครับ นั่งตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง หูตั้ง หลังตึงโอ้โหมันตั้งได้ยังไงวะเนี่ย ครับ ก่อนอื่นก็จะ แนะนำ ให้รู้จักว่า ใคร เป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไร ชื่ออะไร นะครับกับผม นายจำนงน่วมอิ่ม อดีตเป็นข้าราชการครูกรุงเทพมหานคร เป็นกรรมการเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทรราชชนนี ก่อนอื่นก็จะขอบอกว่า สูทสีแดงนี้ ทำไมต้องเป็นสีแดง สมเด็จย่า คือสมเด็จพระศรีนครินทรราชชนนีเป็นผู้ สมภพในวันอาทิตย์วันอาทิตย์สีอะไรครับ วันอังคาร ว้าวสีชมพู วันอาทิตย์วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ อย่างนี้แหละสีแดงเป็นสัญลักษณ์ว่า สมาคมเปรียญธรรม แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทรราชชนนีจึงได้ยึดเอาสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นสีแดงที่ท่านเห็นอยู่นี้ ก็ เป็นสัญลักษณ์ของเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ บุคคลแรกที่จะขอแนะนำให้รู้จักก็คือ พันเอกบุญชูศรีเคลือบ ประธาน มูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นผู้ใหญ่ใจดี โกรธคนไม่เป็น นะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับเดี๋ยวจะให้ท่านคุยกับเรานะครับท่านที่สองคือท่านนายกเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยนายประพันธ์ว่องไว ท่านผู้นี้เป็นทนายความ ใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ โทรไปหาท่านได้ จะขจัดความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย ให้ท่านได้ ท่านผู้นี้อยากจะฟังเสียงท่านก็กรุณาเปิด YouTube และก็กดว่า สนทนาปริญญาธรรมสนทนาภาษาปริญญาธรรมก็จะพบกับท่านอาจารย์ประพันธ์จะพูดเรื่องกฎหมายให้เราฟังนะครับ ท่านที่สามคือดร.หน่อยหรือว่าคุณกัญญารัตน์นะครับเจ้าหน้าที่ปริญญาธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยและก็เป็นเหรัญญิกปริญญาธรรมแห่งสมาคมแห่งประเทศไทย ท่านผู้นี้เป็นผู้ใหญ่ เสียงแจ๋ว <laughs> เป็นผู้ใหญ่เสียงแจ๋วเป็นผู้ใหญ่ใจดี นะครับก็เป็นที่พึ่งของ ปริญญาธรรมสมาคมที่ทำงานหมดทุกอย่าง เพราะเป็นเจ้าหน้าที่ปริญญาธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย เป็น ในสำนักงานมีอยู่คนเดียวทำทุกอย่าง และท่านที่สามคือท่านอาทิตย์รักษา ท่านตรงนี้ครับสีแดงตรงนี้ ท่านผู้นี้เป็นผู้เก่งเกี่ยวกับเรื่อง ยุคไอที จะมา ให้พวกเรา ได้ ส่งรูปเข้าสู่ YouTube อาจจะเปิด YouTube แล้วจะเห็นพวกเรานั่งมาอยู่อย่างนี้ นะครับ วันนี้ก็จะอยู่กับเราทั้งวัน เราเคลื่อนไหวตรงไหนจะทำไงในกิจกรรมอะไรเข้าอยู่ในระบบของปริญญาธรรมสมาคมหมดและก็ส่งไปให้กับบุคคลที่เป็นสมาชิกทุกคนนะครับได้รับทราบว่าวันนี้เรามาปฏิบัติหน้าที่อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของปริญญาธรรมเป็นเจ้าหน้าที่ของปริญญาธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยที่จะมาอยู่กับเรา ในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ สำหรับที่จะ ดำเนินการต่อไป ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เราต้องกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นพุทธบุตร เราเป็นชาวพุทธ เราเป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นหน่อเนื้อของศาสนาพุทธต่อไป เป็นรากเล็กๆน้อยๆและก็จะเติบโตต่อไปในภายหน้าในเรื่องของศาสนาพุทธนะครับครับ อยากฟังผู้ใหญ่ใจดีไหม อยากฟังปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง นั่งโจต้ง นั่งโจต้งครับ ฝึกหานมา นั่งโจต้ง อ่าขอกราบเรียนเชิญท่านพันเอกบุญชูศรีเครือ เอาละกฎหมายก่อนอีกแล้ว อันนักกฎหมายเพื่อความมั่นคงของสุขภาพ <laughs> อ่ะงั้นขอกราบเรียนเชิญท่านประพันธ์ว่องไวนายกประเรียนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทรราชินีได้ คุยกับนักเรียนทุกคนเพื่อ เป็น แนวทางในการที่เราจะพูดคุยกันตลอดทั้งวันนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ